เอายูแสโอ้ยเย็ด เอาขางเกงขึ้นก่อน ไป เอ่อ ต้นแอปเปิลของแม่นะคะ เราก็จะเอา เอ่อ ยังไงอะ Hur att vi kan plocka det เราจะเลือกเอาสวยๆนะ เราไม่รู้ว่าสวยแบบไหน อืมอืมไม่สวยเลย หนึ่งสองสามสี่ Kan du hjälpa mig อ๋อ นี่เจอแล้ว นี่นะคะ นี่ จับเอาสองอัน ขอบคุณค่ะ อ้าว sorry โอ้ อันนี้สวย อันนี้สวย ขอบคุณค่ะ Vilken เอาไหนเนาะอ่ะ อันนี้ด้วยไหม อืม ปะนี่ค่ะ Det klart อ่า Kan du hjälpa mig เก็บไม่ถึงนะคะ ต้องให้แฟนช่วยเก็บ เนี่ย baby kom hit อันนี้ค่ะ นี่ด้วย no อ๋อ อันนั้นนะคะ อันนั้นด้วย yes Den här också. Ja. Den här. Ja. Uh, din huvud. Din huvud här. Så ขอบคุณค่ะ Tack så mycket.
Det är kort här för mig. Men vi kan inte. <laughs> ไปไหนคะอ๋ออันสวยๆเขามักจะอยู่สูงๆนะคะทุกคน ซึ่งช่อก็เอาไม่ได้ ช่อเอาไม่ได้ ไม่มีความพยายาม ไม่ใช่ไม่มีความพยายาม ไม่มีความสามารถ แม่บอกว่าให้เก็บไปเลยนะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีน้องๆนะคะ เขามาขอเก็บแอปเปิลที่บ้านแม่ ซึ่งแม่ก็ให้เก็บ ใครมาขอก็ให้เก็บไปเลย อันนี้ชื่อว่าโรมันอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะทุกคน อุ๊ย Jag hjälper dig. โอ้สวยจังเลยแบบ เอาอีก อ่าบอรัสใหญ่ๆนะ ออกฟินนะ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้ อันนี้ค่ะ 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 ไม่ใช่ อุ๊บ ไม่ใช่ อุ๊บ ไม่ใช่ อุ๊บ โซเฮ้อนี่สิ่งที่เลือกต้องดีที่สุด เดี๋ยวช่วยแฟนหาก่อน คือดกมากค่ะทุกคน ดกจนกิ่งจะหัก ดกจนกิ่งจะหักนะคะ ดูความดก นางบอกว่าฝั่งนี้จะลูกใหญ่กว่านะคะ อันนี้ไม่สวย ขอบคุณค่ะ อันนี้ลูกไม่สวยเราก็จะเอาออกไว้เนาะ แม่บอกว่าห้ามเก็บ อ่า อันไหนไม่สวยไม่ต้องเอาไปเด้อเรียดันเจ็บ นี่สวยมาก อ่ะ Jättefin här. อันนี้ไม่สวยค่ะ อันนี้สวยไหม Tror du det fin?
Mm.
Just det. เออ โอ้โอ้โอ้ กันอ๋ออุป Det är bra så. Oj, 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 oj. แท้ๆโอ้ขอบคุณค่ะ ไหนไหนไม่เอาอันนั้นค่ะ ยูยูยู Fighting.
Jag vet inte.
อ่า
Ah.
Lite long วะ Så แท้ๆขอบคุณค่ะ โอ้ อันนี้ลูกใหญ่มาก นี่นะคะ ลูกใหญ่มาก Jag tror det räcker lämna på dem imorgon.
Okej. Mm.
Vad sa du?
Mm,
Ja, นี่ของ เรา
Jag kanske tar de finaste där.
เอ่อ lämna till lämna till Tina också. Vi ska plocka en eller
Ja, hon har plockat redan.
Ja, hon plockar redan.
Ja, de kommer imorgon.
Imorgon?
Och imorgon kommer de andra fina. Jag tittar om jag hittar någon. Det är så.
Ja, jag nöjd så.
Mm.
อ่าสอนแอปเปิลแม่บ้านแม่ Tack så mycket för hjälpen. อียุงยุงกัด.